สองอาทิตย์กับกี่วันนะตัวผมเนี่ยไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะครับผม นั่นแหละตามที่มันเป็นก็คือแยกย้าย แยกย้ายจริง ต้องบอกว่าเจ็ดเดือนเนี่ย หลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นหลายเรื่องนะที่ผมต้องออกมารับผิดแทนนะครับ ถ้าถ้าหลายคนที่อยู่กับผมมาจะรู้ว่า ไม่ผิดก็ต้องออกมายอมรับเป็นคนผิดนะครับไม่ได้ทำอะไรก็ต้องออกมาไม่ได้ดั่งใจใครก็ต้อง ต้องอดทน คุณเสียใจผมเสียใจกว่าพวกคุณเป็นร้อยเท่าคุณเสียอะไรมากมายผมเสียมากกว่าพวกคุณ เป็นร้อยเท่า
ได้พูดอะไรหรือยังอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ
อืม
เอ่อรู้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 อยู่แล้วผมมองว่าอย่างนี้ก็แต่ว่าเขาก็อาจจะด้วยความที่กามินเขาก็ต้องใช้เวลาทำงานตอนนี้น่าจะเป็นใช้เวลาช่วงอยู่กับครอบครัวแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้เขาก็น่าจะคิดทบทวนอะไรอยู่แล้วก็รอดูกามินออกมาชี้แจง พูด
พี่การถามว่าอยากถามคือถ้าไม่เลิกแยกกันทำงานอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอ
อะไรอีกทีนึง
คือจริงๆมันมันมันก็ได้แหละพี่แต่ว่าคือ หนูไม่รู้ว่าน้องสองคนเขา เขาทะเลาะกันขนาดไหนไง
บางบางบางทีก็จะได้จะได้เห็นว่าบางทีนะเอาในเราก็พูดนะบางทีก็เราก็จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยก็จะจริงจังกับการทำงานมากซึ่งเราก็พูดแบบไม่ได้เข้าข้างกามินนะกามินก็อาจจะอยากอยากทำงานฝั่งฝั่งฝั่งสิ่งที่ตัวเองอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะมองว่ามันก็อาจจะไปขัดแย้งกับที่แบบว่าเออชาลีแบบอาจจะอยากให้แบบเพราะว่าชาลีพูดถึงเรื่องเอเจนซี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะมองว่าเอออยากจะให้เปลี่ยนหรืออยากจะให้ยกย้ายอะไรเงี้ยซึ่ง ผมก็มองว่าหรือกามินเขาอาจจะอยากจะทำตรงนู้นให้จบให้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า อันเนี้ยก็คิดกันไปมันผมก็มองว่าอาจจะไม่ไม่เข้าใจกันเรื่องการทำงานมากมากกว่าด้วย
จริงๆค่ะตัวลูกพีชยังเชื่อมั่นว่าน้องสองคนยังรักกันอยู่
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคืออะไรรู้ไหมพี่ก็ในแอปม่วงเนาะก็คือถ้าเกิดในที่ปักหมุดนะพี่ปักหมุดอะถ้าใน iOS อะซึ่งยังเป็นคลิปคู่ชาลีอยู่นะ อัลบั้มยังเป็นชามินอยู่นะซึ่ง ถ้ากามินจะมีใหม่จะมีอะไรเขาเขาจะปล่อยให้ไว้ในเอ่อผู้ชายคนอื่นไว้ในพื้นที่ส่วนตัวเหรอถ้าเขาจะมีแฟนใหม่ถูกไหม
ใช
ซึ่งรูปคู่อะไรยังอยู่ในแอปแอปม่วงหวานฉ่ำเลยไม่ได้ลบไม่ได้อะไร
่
เอ่อในหน้าเรียวก็ยังปักหมุดอยู่นะแต่ถ้าเกิดใน Android มันจะมองไม่เห็นว่าปักหมุดนะเหมือนเอาออกแต่ใน iOS มันคือปักหมุดอยู่นะยังไม่ได้เอาออกนะทุกคน ใครใช้ iOS อ่ะใครไม่มีก็ลองยืมคนอื่นไปส่องอ่ะยังยังปักหมุดอยู่นะคลิปคู่ชาลีอ่ะ
อืม
เราก็ใจเย็นๆนะเขาเขาอาจจะ ไม่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆแหละแต่ว่าคนบางทีคบกันอ่ะพี่มันก็มีไม่เข้าใจกันบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวก็อาจจะ เดี๋ยวอาจจะคุยกันเคลียร์กันแล้วก็เดี๋ยวก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปบางบางคู่บางคนอ่ะเขาอาจจะยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันมันมันก็มีมันก็มีงอนกันบ้างไม่คุยกันบ้างอะไรเงี้ยมันมันเป็นเรื่องถ้าเรามองความสัตย์จริงมันมันเป็นเรื่องของธรรมชาติชีวิตของคนเนาะ
อืมใช่ ถูกถูก
เราเราเราตอน
สวัสดีพี่รังนะคะพี่รังสวัสดี
ตอนนี้เราเราไม่ต้องเครียดนะเราไม่ต้องเครียดทุกคนนะเราเราเราใจเย็นๆนะเรามีประสบการณ์กันมาแล้วเนาะใครที่เคยผ่านเหตุการณ์ช่วงดราม่าหนักๆมารอบรอบนั้นรอบก่อนเนาะครั้งนี้ก็ครั้งนั้นอะสถานะมันไม่ชัดเจนคนก็สงสัยแต่ครั้งนี้สถานะเขาเขาประกาศตัวแล้วว่าชัดเจนซึ่งผมก็มั่นมั่นมั่นใจว่า
อืม
ในในในตัวผมนะใครใครจะว่าผมไม่เป็นไรนะเพราะว่า เราผมมาเป็นคนที่ดูกามินมานานแล้วก็ดูกามินตลอด แล้วก็ตามกามินแบบมากๆลึกมากๆสิ่งที่ผมได้รับผมผมผมเชื่อใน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 สิ่งที่กามินพูดว่ากามินเขารักชาลีเขารักชาลีจริงๆไม่ใช่ไม่รักนะผมเชื่อว่ารัก
อืม ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยค่ะพี่ถึงอยากให้เอ่อทางทางที่เป็น เอฟ ซี น้องจริงๆอ่ะมามาพูดให้ทุกคนฟังนะ จะได้รู้ว่าเอ่อ เขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วลูกพีชจะพยายามดึงทุกคนขึ้นมาคุยด้วย มาคุยกัน
ได้พี่ก็
อืม
ได้ครับ ต่อผมก็เป็นกำลังใจให้ให้ให้ทั้งคู่นะให้ทั้งคู่นะก็รักชาลีเหมือนกันรักกามินเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนอ่ะ
อืม อืม
อืมใจเย็นๆค่อยๆนะเพราะว่า
อืม
ต่อให้คุณจะรัก กามินคนเดียวหรือจะรักชาลีคนเดียวเนี่ยถ้าคุณทำอะไรวู่วามรุนแรงคอมเมนต์ไม่ดีไปอ่ะบางทีคนที่คุณรักก็ บาดเจ็บได้บอบช้ำกับกับความรู้สึกเนาะ ช่วยทุกคนก็ส่งตอนนี้เขาต้องการกำลังใจและพลังบวก
อืม ใช่เราต้องให้กำลังใจน้องเยอะๆนะคะ
ก็ ช่วย ได้ ได้ครับ
ให้กำลังใจน้องนะโอเคขอบคุณน้องมากนะคะที่มาขึ้นห้องพี่นะ ขอบคุณที่มาอ่ามาพูดอ่า
ครับขอบคุณครับพี่ลูกพีชขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งฟังต่อเพราะว่าจริงๆผมเข้ามาจะมานั่งฟังยังไม่ทันได้ฟังอะไรเลย
ได้ได้
<laughs> ครับขอบคุณพี่ลูกพีชครับที่ให้ขึ้นมาแชร์
<laughs> ค่ะ
ความคิดเนาะ
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอาลงเดี๋ยวพี่เอาลง เอ่อพี่นิดไม่รับลูกพีชเพราะ แฟนพี่นิดรออ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ห้องพี่นิดพูดไว้ดีมากโอเค ต้องเป็นกำลังใจให้ชาลีนะอืม ต้องเป็นกำลังใจให้ชาลีแล้วก็น้องกามินเยอะๆนะคะอย่าไปด่ากันนะ พี่นิดลงไลน์แล้วใช่ไหมอ่ะ <sighs> โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆกันก่อน ใจ ใจร่มๆผอโดนอุ้มนะ ไปหาพี่ยุ้ยกัน ไปคุยกับพี่ยุ้ยดีกว่า
<laughs> สวัสดีค่ะลูกพีช <laughs> เดี๋ยวพี่เปิดพัดลม
พี่ เรามาคุยกันดีกว่า เรามาวิเคราะห์กันดีกว่า เนี่ย เรามาอยู่ด้วยกัน คุณลูกพีชเขาบอกมาค่ะ เอ่อ ลูกพีชพยายามพูดให้ทุกคนเข้าใจในการที่สื่อสารอะไรกันแบบ อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะทั้งสองคนนะเออ ไม่อยากให้ไปทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
จ้า
อยากให้ทุกคนมามีความคิดเห็นอยู่ด้วยกัน จริงๆลูกพีชเบอร์ยานะพี่
อืม
เพราะว่ากินยาแพนิคเข้าไป
เออเจ็บไปเครียดมากเดี๋ยวไปเครียดมาก
แต่ เออหนูหนูคิดไง แล้วก็ เออพยายามวิเคราะห์แยกแยะอยู่ว่า
อืม
มันจะเป็นยังไง แล้วก็อยากให้ทุกคนมามีส่วนส่วนความคิดเห็นด้วย แล้วก็ที่ออกมาพูดเนี่ยคือ สวัสดีเดอะบอยนะคะเดอะบอยสวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ้าเดอะบอยสวัสดีนะครับ ก็ตอนนี้คือ ใช่รู้ว่าชาลีพูดอะแต่เขายังไม่ได้บอกเลิกกันใช่ไหมพี่ยุ้ย
ยังยังนะ
เขาเขาบอกเลิกกันหรือยัง
พี่ก็ฟังไปหลายรอบเขาก็บอกว่าแยกกันนะคะแค่แยกกันไปนะคะยังไม่ได้บอกว่าเราเลิกกันแล้วเพราะสาเหตุนั้นสาเหตุนี้นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าแยกกันแล้วก็มีปัญหาจุดไหนเขาก็เกริ่นมาคร่าวๆถ้าใครแกะคำพูดว่าเป็นปัญหาจุดไหนจริงๆแล้วอะถ้าพวกเราเป็นกาวใจให้พวกเขาได้อะเราจะดีเราไม่ใช่ไปเป็นพอมันแตกปุ๊บอะเราก็พยายามไปขยี้ให้มันแตกนะคะพอมันมีรอยร้าวนิดนึงอะถ้าเราเป็นกาวได้อะเราควรเป็นกาวไหม
อืม อืม
การเป็นกาวอ่ะมันก็จะน่ารักกว่ากันเยอะอ่ะ
ตอนนี้ลูกพีชกำลังเป็นกาวใจให้น้องกามินกับน้องชาลีอยู่นะ
ฮะ ใช่ไหม เออถ้าเราบอกว่าเรามีความสุขมากตอนที่เราดูเขามาเจ็ดแปดเดือนเรามีความสุขมากแต่พอเขาร้าวปุ๊บนิดนึงอ่ะมีรอยร้าวนิดนึงอ่ะเราพยายามไปขยี้แตกเลยว่าเออขยี้เลยเออต้องแตกตรงนี้อันนี้ส่วนนี้มันไม่ดีตรงนี้ต้องตัดออกไปเลยทำให้เขาแตกเหรอแก้วมันมันแค่มีรอยร้าวนิดเดียวอะทุกคนซื้อยาแนวมาได้ไหมแปะได้ไหม
อืม อืมเอารูปนี้ขึ้นเลย
พวกเราอ่ะช่วยเป็นกาวด้วยไหมถ้าพวกเราเป็นกาวได้อ่ะทุกคนมันจะดีมากความสุขของเราความสุขของพวกเขาก็จะกลับมาทุกคนดูพวกเขาคือมันมีความสุขมากยุ้ยไม่เคยดูว่ามันเป็นการละครนะคะ
อืม
มันคือความสุขของพวกเราที่เราเห็นเขาทั้งสองคนนะ
อืม
รักกันแววตาเราดูเราก็รู้อุ้ยชาลีรักมากใช่ไหมแล้วเขาก็ยังบอกกับตัวเองบอกเขาบอกกับทุกคนว่าเขาก็ยังรักมากฉะนั้นแล้วอ่ะ
อืม
ความรักมากค่ะ มันยังมีโอกาสนิด มันมีโอกาสอะต่อให้มันแบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ตาม มันก็ยังมีโอกาสที่จะต่อกันติดอะทุกคนเขายังไม่ใช่ คือขนาดบางคนที่เลิกกันไปแล้วอะมันยังมีถ่านไฟเก่าอะใช่ปะ
เออใช่
เออแต่นี่
ใช่
มันถ่านมันไฟมันก็ยังร้อนๆอยู่แค่มันอยู่ห่างกัน
อืม เออ
คือถ้าไฟมันอยู่ต่างต่างคนต่างที่อะแล้วไฟมันมาประกบติดกันอะมันก็ลุกขึ้นมาอีกได้ ใช่ไหม เออแต่ตอนนี้ทุกคนพากันสาดสาดตรงนั้นไปนะคะ
ถูกต้องพี่
พยายามจะดับไฟอีกฝั่งหนึ่งพยายามจะกุไฟขึ้นอีกฝั่งหนึ่งทำให้ไฟมันไม่ลาม ฉะนั้นแล้วอะ ถ้าเราเป็นกาวใจให้พวกเขาได้อะค่ะ เราเป็นส่วนหนึ่งได้ไหมคือเราอะไปช่วยกันเป็นแม่ส่งแม่สื่อเรียบร้อยแล้วใช่ปะเออวันที่วันที่เขาอ่ะจะจีบกันเราไปเป็นแม่ส่งแม่สื่อพากันไปช่วยกันจีบ
อืม อืม
แล้ววันที่เขาอะ ทะเลาะกันไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เราอยู่ข้างนายว่ะ เออ เรานายไม่เอาเราไม่เอาทำไมเราไม่แบบว่า เฮ้ยนายเดี๋ยวเราช่วยนายเอง เราช่วยนายเอง
อืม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 
เราจะช่วยให้นายอ่ะ เรารู้ว่านายรักคนนี้มาก
เออ
เราจะช่วยให้นายได้รักษารักแท้ตรงนี้เอาไว้
เออเออเออ
เออ คนนี้แหละที่เหมาะกับนายมากจริง
อืม
ๆ คนนี้แหละ ที่ตามนายทันจริง ๆ คนนี้แหละ ที่อยู่กับนายอะแล้วมันคือนายเลย
อืม
ทำไมเราไม่รักษาตรงนี้เอาไว้อะ
ใช่ใช่พี่พูดถูก เราก็หนูกำลังกาวใจให้น้องชาลีนะคือไม่อยากให้น้องชาลีอ่ะ คิด คิดไปมากแล้วก็ออกมาพูดแบบ เยอะแต่ลูกพีชยังเชื่อมั่นว่า น้องชาลีไม่มีทำไม่มีทางที่จะทำให้น้องกามินอะเสียใจเรื่องอื่นแน่นอน เพราะน้องชาลีเนี่ยรักน้องกามินจริงๆดูจากการกระทำหลายๆอย่างนะพี่ยุ้ยหนึ่งเลยเรื่องงาน
ใช่ ใช่
หนึ่งเรื่องงานเนี่ยเขาดูแลดีสองเรื่องการอยู่บ้านเนี่ยเขาดูแลดีมากๆแล้ว แล้วน้องกามินก็ดูแลชาลีมากๆเหมือนกัน ดูจากการเป็นแม่บ้านแม่เรือน
อืม
ดูจากการทำทุกอย่างให้กับน้องชาลี แกคิดเหรอว่าชาลีจะไม่คิดถึงน้องกามินเลยแม้แต่นิดเดียวมันเป็นไปไม่ได้ ไม่งั้นเขาไม่ออกมาบอกหรอกว่าเขาอะหายไปสองอาทิตย์เนี่ย
อืม สองอาทิตย์มัน
ห้องลูกพีชกับห้องพี่ยุ้ยจะไม่พูดให้ใครตีกัน
ถูก
แต่เราจะพูดในทางที่ รู้สึกว่าน้องสองคนยังรักกันและกาวใจให้กันได้ เราต้องมีหวังสิเขาสองคนรักกันเราไปจีบกับเขาเลยนะ เราไปจีบกับเขาเลยนะเว้ย
อืม
เฮ้ยแล้วตอนนี้เขาทะเลาะกันทำไมเราไม่ไปช่วยให้เขาดีกันวะ ไปช่วยกันดิไม่ใช่มาตีกันเอง